รถเสียหลัก ถนนลื่น ลงแอ่งน้ำทำแบบนี้ปลอดภัย ช่วยลดอุบัติเหตุ รถลื่นไถลตกถนนเนื่องจากอุบัติเหตุถนนเปียก ถนนลื่นมีคราบน้ำมัน หรือ ลงแอ่งน้ำแล้วรถเกิดอาการเหินน้ำวันนี้ครูตั๋งมีเทคนิคดีๆมาแนะนำกันสำหรับคนที่ขับรถตอนฝนตกนะครับ เราต้องเข้าใจแบบนี้ก่อนว่าอุบัติเหตุ จะรุนแรงมากเมื่อเราใช้ความเร็วมากในการขับขี่ ดังนั้นเราควรขับขี่ด้วยความเร็วตามกฎหมายกำหนดนะครับ ไม่ควรเกินกฎหมายกำหนด และ กรณีฝนตกถนนลื่นนะครับ ฝนตกถนนลื่นแน่ๆถนนเปียก ให้ลดความเร็วลง เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ ทีนี้กรณีถ้าเกิดเรารถเสียหลัก หรือเกิด เจอแอ่งน้ำต้องทำยังไง รถเสียหลักเลยนะครับ รถเสียหลักอันดับหนึ่งรถเสียหลักจะเกิดอาการรถปัดนะครับ เราจะรู้สึกได้ถึงอาการปัดของรถหลังจากที่รถเริ่มมีอาการนะครับ เริ่มส่ายเริ่มเสียหลัก ให้เรายกคันเร่งนะครับ ถอนคันเร่งทันที อย่าเพิ่งเหยียบเบรกกระทันหันนะครับ จับพวงมาลัยให้แน่น ตั้งสติให้ดีนะครับ จับพวงมาลัยให้แน่น ตั้งสติให้ดีนะครับ ยกคันเร่งปุ๊บนะครับ ยกคันเร่งปุ๊บนะครับ ให้รถเนี่ย ลดความเร็วลงเองนะครับ แล้วจับพวงมาลัยให้แน่นนะครับ คอยประคองรถไว้นะครับ อย่าเหยียบคันเร่งเพิ่ม บางคนที่รถเกิดเสียหลักลงข้างทาง ตกใจเหยียบคันเร่งเพิ่ม หรือเหยียบเบรกนะครับ เพราะฉะนั้น ยกคันเร่งเลย ห้ามเหยียบเบรกกระทันหันเด็ดขาดนะครับ ให้ประคองรถไว้นะครับ แล้วก็ นำรถ เข้าทางข้างทางนะครับ แล้วถ้าควบคุมได้แล้วค่อยขับไปต่อ นะครับ แบบนี้สำหรับรถที่ ลงแอ่งน้ำ ถ้าเราจำเป็นต้องขับ หรือว่าเราขับไปเกิดเจอแอ่งน้ำแล้วรถเกิดอาการเหินน้ำนะครับ เวลาลงแอ่งน้ำใหญ่ๆนะครับ ลงปุ๊บนะครับ ตั้งสติให้ดีเลยนะครับ จับพวงมาลัยให้แน่นนะครับ อย่าตกใจเหมือนกัน ยกคันเร่งเหมือนกัน อย่าตกใจนะครับ อย่าเหยียบเบรกกระทันหันนะครับ ประคองรถไว้นะครับ พอรถควบคุมได้ค่อยขับไปต่อ แล้วใช้ความระมัดระวังในการขับขี่ นะครับ ข้อสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุนั่นคือเราขับขี่รถ ด้วยความเร็วสูง นะครับ จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย เพราะความเร็วสูงระยะเบรกก็สูงขึ้นด้วย รถจะเอาไม่อยู่เบรกไม่อยู่อะไรตัดหน้านะครับ ดังนั้นถ้าเราขับรถในกรณีฝนตกถนนเปียก แล้วไปในทางที่ไม่คุ้นเคย ไม่รู้ว่าข้างหน้ามีแอ่งน้ำหรือเปล่า หรือมีคราบน้ำมันหรือสารเคมีหกอยู่หรือเปล่า เราควรขับรถด้วยความระมัดระวัง นะครับ เพื่อเป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาหน่อยนะครับ เรามารณรงค์กันให้ขับรถด้วยความปลอดภัยกันดีกว่านะครับ ทุกวันนี้อุบัติเหตุเยอะมาก เห็นข่าวในโซเชียลทุกวันเลยนะครับ รถลื่นลงข้างทาง รถลงแอ่งน้ำแล้วหมุนนะครับ ตีลังกาตลบนะครับ รถซ่อมได้นะครับ แต่ชีวิต อะไรของเราที่เสียไปซ่อมไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ใช้ความระมัดระวังไม่ประมาท ดีที่สุดสำหรับการขับขี่นะครับ แนะนำสำหรับรถโฟร์วีลเวลาขณะฝนตก นะครับ ให้เข้า สี่ เอช ใครเข้าใจหรือเจอเหตุการณ์แบบนี้มาแล้ว คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยสำหรับคลิปนี้ครูตั๋งสวัสดีครับ